ทาครีมกันหน่อยค่ะทาครีมกันหน่อยเดี๋ยวเขาว่าเศร้าขายเหรอบ่คือบ่ทาแท้ <laughs> เว้นหลายวันแล้วตั้งแต่ลงลงคลิปแล้วยอดวิวเป็นศูนย์ยานเลยยานเลยแม่นเขาไปเฮ็ดหยังน้อยานเลย <laughs> ยานแห้งยานแห้งอันช่องปิวเจ๊แป้มก็ปิวอ่ะช่องเจ๊แป้มก็ปิวหายไปอีกแล้วอ่ะช่องพี่สกีอ่ะปิวหายออกไปจากเครื่องนึงแล้วก็มาเข้าอีกเครื่องนึงก็ยังดีที่ว่าไม่หายแต่ว่ามันออกจาก iPad นะมันมันมันออกจาก iPhone นะมันออกจาก iPhone ทีนี้ของป้าก็ใช้ iPad ป้าก็กลัวเนาะ iOS เหมือนกันนะป้าก็กลัวเพราะว่ายอดวิวก็เป็นศูนย์ไปแล้วนะทีนึงลงไปเสร็จก็ไปทำงานตากพุ่งตากผ้าอะไรเสร็จกลับมาดูเอ้าเป็นศูนย์ก็เลยลบ ก็เป็นทั้งสั้น <laughs> โอ้ยยานยานยาน <laughs> อย่าถ้าทาไปคุยไปมันจะฉ่ำมันจะฉ่ำไม่ได้ทาหลายวันวันนี้วันที่หกแล้ว วันที่หกของกระปุกที่สามนะคะ กันแดดมาร์คอัพช้ำว้าว สนใจกดที่ตะกร้านะคะ กดที่ตะกร้าเขาบอกให้เฮ็ดคลิปขายของ <laughs> เดี๋ยวเขาสิไล่ออก <laughs> ข้าจะไปรอบ่เฮ็ดหยังวะติ แม่นมาเฮ็ดหยังเนาะคือบ่เฮ็ดตามหน้าที่วะติเขาสิไล่ออก <laughs> กดที่ตะกร้าได้เลยนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เห็นไหมเห็นไหมมือยังวาวเลยไม่ใช่แค่หน้านะมือก็วาวเห็นไหม <laughs> สามนิ้ววาวไปน้ำหนาเลย